เจ้าเป็นแม่กาพริกลาบเจ้า เดี๋ยวขอนั่งก่อน หุยโอ้ย ปาด เก้าอี้บ้านเฮานี่อย่ามาเหมือนเปิ้น โอ้โหมันไหวบ่เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยว ไผ่เนี่ยไปคนซื้อเก้าอี้มาเนี่ยมานั่งผัวเจ้าเหตุการณ์เนี่ย หูต้องขออนุญาตมาเดินนั่งก่อน โอ้ยรอบสอง เจ็บอกเจ็บใจโอ้ยมีผัวกับเหมือนเปิ้น จะนั่งเก้าอี้มาได้ยังไปทุกเป็นยาก เออ เดี๋ยวเดี๋ยว เออ เฮ้ย ใกล้จะออกพรรษาแล้ว ซ้ออาผัวจะไม่ให้มันใส่พริกลาบ มันก็ตึงหายหัวไปไหนก็บอกโห ก่ายก่าย ผัวข้าเจ้านี่มันตึงบ่ดังใจ เฮ้ยวันค่ำเป็นวันค่ำ อู้แล้วมันใครโมโห
<laughs> เพ่ครับ
เดี๋ยว
ฮะ
เพนี่ไผ
ฮอสวัสดีเจ้าตี
โอ้โถ คิงไปไหนมา ฮะ
อู้ดีๆอู้กับผัวอู้ดีๆจะไปยุบหัว
ปะโถปะโถปะโถ
หัวนี่นะบ่ใจบ่เต้าเนอะ
ฮะ เดี๋ยว
เออ
นั่งอู้ฮะก่อน
ครับ
จะใจเนี่ยการตึงบ่ได้กำแล้วกะ ฮะ
เดี๋ยวเดี๋ยวไอ้พวกเดี๋ยวเดี๋ยว ใครเป็นผัวใครเป็นเมีย
ฮะในเมีย
อ่าเมียก็นั่งนั่งลุ่มผัวนั่งนั่งบนแง้วตายนั่งนี่เอออีกอะ
โอ้ผัวเฮาเนี่ยเฮาอีวะ ปะโถ ว่าแต่ว่าดี
อ่า
คุณผัว
จ๋าคุณเมีย
หายไปไหนมาพะยะค่ะ
พยาข่าป่อบางนั่น บัจใจลิเก
โอ้ฮาเกียรติคิงนะ
อ่า ไปแอวมา ไปพอตลาด บัดเดี๋ยวนี้ตลาดนี่กว้างใหญ่ขนาดตั้งแต่เหนือจดใต้ตั้งแต่ใต้ออกเหนือทิศตะวันออกทิศตะวันตกทิศตะวันกลาง
ฮะ เออ
สบายมาก
ไอ้ไอ้หยัง
พริกลาบเฮา
โอ้พี่กลาบ
เออ
พิงจะเอามาปล่อยเนี่ยเหรอ
อืมหาไปพอที่ขายมาได้แล้วบอกไปฝากเขาเบา
เขามาเอา
เออ
แล้วคิงยังบอกบอกเขา ว่าพี่กลาบเนี่ยฝีมือฮะตำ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 
เฮ้ย เปิ้นตำยังอี้ไม่ใช่ตำยังอี้
โหแฮเนี่ยต้นตำรับ
ต้นตำรับว่ะ
เออ
ป้าแต่น่ะอยู่ด้วยกันมาเมินแล้วพวก
เออใช่ยัง
ฮักกันงำฮักกันมาเมินละ
แต่ว่า
อยู่ด้วยกันมาเมินละ
แต่ว่า
ถามก่อน
เออ
กูดังที่ของไผ่
บ่ฮู้
อะดะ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  บอกหู แขนที่ของไผ่
บ่ฮู้
อะดะอะดะอะดะบอกหูบอกหูบอกหู นมที่ของไผ่
บ่ฮู้
บอกหู ก้นนี่ของไผ่
บ่ฮู้
บอกหู
เออ
บอกหูหาโจก
เดี๋ยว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 
ละละ ยัง
เนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
หาว่าอย่าไปเงี้ยไปเงี้ยไปเลย
ละละ ผู้ว้าอีลูกอีผู้เจ็บเจ็บละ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 ผู้
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว กำนี้อย่าไปเงี้ย
เจ็บเจ็บผู้ อี
หาบอกแล้ว
อีผู้อะเจ็บ
ฮะ
ปล่อยก่อน เอ้ยโอ้
โอ้มันม่วนใช่หากะ
เดี๋ยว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 ปล่อยก่อนโอ้ยโอ้ยโอ้ยเดี๋ยว
โอ้มันม่วน
หากป้อมึงยังหาเจ็บ
ต้องอู้จ๋า
เออจ้าจ้า
เมียจ๋า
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 เมียขา
เมียขา
ชมพู่จ๋า
ชมพู่จ๋า
สุดที่รัก
สุดที่รัก
ขบปอมอองอ
ปอกอะหาเจ็บอะลูกอะ
โอ้
โอ้ย ตาเฮ้ย สอนเมียมันต้องสอนอย่างนี้มึง
ฮะ ฮะ
กูจะกูน้อยไป
จะสอนฮะ
เออ
เฮ้ย ตึงวันนี่นะ หิงตึงบอกเอาเรียกบอกเอาการกะ ฮะ
อู้กับมืออู้ อู้บ่ได้อู้บ่ม่วนอยู่ด้วยกันบ่ม่วน
นะ
เลิกป่ะปิ๊กป่ะแอวป่ะมาอยู่ด้วยมึงก็ได้ป่ะเฮ้ย
เฮ้
เฮ้ยอย่านะ หาสู้นะมึง
สู้ฮะกะ
เออ
สู้ฮะกะ
เฮ้ย
ปัดเถอะปัดเถอะ
อย่านะอย่านะอย่านะ
ยัง
วันนี้หากินส้มมาได้นะมึงเฮ้ย
ฮะ โอ้โห
เฮ้ย เฮ้ย
พ่อเหีย พ่อเหียพ่อเหีย ผัวเจ้า เฮ้ย อารมณ์เสีย ใจใจยัง
ตุลุงตุลุง ตุลุงตุลุงมีไหนเหียโอ้โอ้โอ้ ตุลุงตุลุงตุลุงมีตัง้ใดเหีย
โอ ยไผ่ล้ำเหลืออีเฮ้ย
โอ้เฮ้ยตุลุงไปตังใดน่ะ
จอดจอดจอด
โอ้โห
โอ้โห
ค่ะจอดจอดจอด
โอ้โอ้โอ้ตุลุง
โอ้ ยปล่อยเอาน้ำพึ่งงัวมาอีเฮ้ยเขาเอามาไทยคกชีวิตโคกับมาตุกกูนะก็อ๋อ
อ๋อมา
นี่ใหญ่
อาตมาจะมาตาหนันเข้า
ไปใจใหญ่อัน อาตมาเพกะ
เออ
เอออันนั้นโยมเหรอโยมเออ
อ่ะเจริญพรเนอะ
เออนมัสการโยม
ตุตุลุง เออ
เออไปใจใหญ่
น่ะ
คือขตีนกระลัดงอนแง่วตะ
น่ะ
เจริญพรนี่อาตมา อันนมัสการนะโยมเอ
ตุลุงตุลุง
ข่าวโจโฟ
ยังได้น่ะ ตุลุง
ใครฮะ
ตุลุงตุลุงก็ตายอ่ะ
ฮะ
ก็ตายอ่ะ
เรื่องตาย
อืม
มานี่ก่อน
ก็จะถามอ่ะ
ตานขันข้าวกลัวตายกะ
ก็จะถามตุลุงอ่ะตุลุงก็ตายอ่ะ
อันเรื่องกลัวตายนี่ก็กวง แต่เกิดไปเกิดมาบ่กลัวแถมเหมาะ ละอีน้อยนี่อย่างเป็นสาวไม่เหรอแกมึงอ่ะ อะไรอย่าง
ลูกสาวไอ้แม่เจ้า
เป็นลูกสาว
เจ้าลูกสาวลูกสาว
ลูกสาว อันนี้คนเก่าอันนี้อันนี้คนล่า
กะ
มีสองคนเจ้า
อ๋อ แม่นี่แท้อย่าขายขนมโคก
น่ะ
มันไปได้เจ้า
คนแค่
เออเออ
ขายมาหมดแล้วตุลุง
อ่ะ อ่ะ
ขายมาหมดแล้วเจ้า
นะ อันอันนี้เขาเรียกอะไร
ขนมจ๊อกค่ะ
นมจอกป่ออย่างถั่วเน่าไปยังเนี่ย หนอ
น่ะ
กู
เอ้ย
อันนี้เป็นห้องอะไรอย่าง
เฮ็ดนางลมเจ้า
เห็ดนางฟ้าโอ้โหเนาะ
โอ้น่ะว่า
อันนี้อะไรจ๊ะ
พ่อยังอะอย่างฮะน้องแพงฮู้ก่อ
อะยังอะ อะยัง
ก็ถ้าโยมโยมเอามาตานเพื่ออาตมาอาตมาถาม แล้วก็โยมบอกโหแล้วอาตมากินไปโยมบ่มีดีมรณภาพอ่ะโอ้มรณภาพอาตมาบดีตายอ้องว่ะ
เออเออ จิ้นส้มมาก่อตุลุง
อ่ะจิตชมกับจัดมาก
จิ้นส้มมาก่อ มา
<laughs> กินป่าใกล้นอกกินพักเหม็นเขียวจิ้นส้มห่อเดียวก็พอแล้วค่ะ
มา อืม
ใส่ปักสักกำลำเหลือรับซ่าขัดเหล่าโซนลาเต้านั้นเกิดแก่เจ็บตายหายดีที่จันมีกินเต้าอั้นก็ปอ จิ้นส้มห่อนี้บ่ฮื้อไผ่ขออยากกินต้องรอไปก่อนนะเจ้า
ต่อ ตุลุง
หืม
ตะกี้ถามตุลุงได้ตอบจะหรอ
นี่อย่าง
ตุลุงก็ตายอ่ะ
เออเรื่องตายนี่นะโยม ขาว
โอ้
ขาวนะมือของมาช่อยชอนเนี่ยหันก็ มันจะตายครับเอี้ย เอ๊เรื่องตายนี่ก็
ว่า
พ่ออีนี่ก็แน่จางจะแพ้ เรื่องตายนี่จะไปกลัวมัน คนเฮาเกิดมาถามว่าเอาโยมลองยื่นมือออกมานะ
น่าได้อ่ะ
อ่ามืออันนั้นมือบ่ใช่ตีนมือ
โอ้ มือ
อ๋อมือพอยังมือพอยังม่งตีนอีวอก
โอ้ย ก็มันปอกอ่ะ
เรื่องตายคนเฮาตายนะ จะไปกลัวเกิดเตื้อเดียวตายเตื้อเดียวแต่ชีวิตที่เฮาอยู่นี่แกเฮาสร้างอย่างพ่องแม่นก่อ
อืม เจ้า
คนเฮาบ่ต้องไปแก่งแย่งชิงดีชิงเด่นอย่างนั้น ชีวิตคนเฮาเนี่ยนะเปรียบไปเหมือนรถขายปลาหมึก
มันไปได้เจ้า
อ๋อเคยหันก่อนรถขายปลาหมึก
เคยเจ้า
อ๋อเคยมาขี่มา จอด นะเอาแถวบนนี่ตัวตะไดอ๋อ
ฮะ
แถวบนตัวตะได
สามสิบ
ไม่ลายราคาให้ละ
ตัวเป็นร้อยก่อน
แม่นเจ้าต้องบนจะแปลงหน่อย
ฮะ
อ่า
ฮะกะ
มึงมึงบอกคือแม่มึงเหรอนะ ครับเงินเดือนคนเท่ามาบ่ได้บอกหุ่นเรื่องตังบนนี่ตัวตะได
เออ
ตัวร้อยไป
ตัวร้อยป่ายอ๋อแถวกลาง
รองลงมาหน่อยห้าสิบบาท
เออแล้วตังลุ่ม
เออ
สาวบาท
อ่าที่ปิดเสียบปิดเสียบห้าบาทสิบบาท
เจ้า
สุดท้ายมันไปจีเต่าไหน
เต่าเดียวกัน
เออ
อ่ามันไม่ใช่ว่าเอ้ยเต่านี้ตัวชาวบาทห้ามจีเปิ้นฮือจีตัวร้อยอีไม่ใช่หรออ่า
อ๋อแม่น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 
โยมไปกืดอย่างนักยะอย่างก็ยะเหีย
แม่น
ยะไว้ทำความดีเข้าไว้แม่นก็
แม่นเจ้าแม่น
คนเฮาเกิดมาอย่างตู้ลุงนี่นะบุญอยู่ในแพทย์เหลืองอย่าง จะเหลืองหัวบ่เหลืองหัวอีเฮ้ย
สีเหลืองแล้วกะตุ
ขาวนักแกเนอะมึงนี่นะ <laughs> น่าไม่ออก อ่ะขยมเก็บไปโอ้ อันนี้แถม บ่เมินเกาหัวแถม
อืม
เดี๋ยวนี้ก็ปวดละ ได้ฟอกเลือดละ นะ ฮับแล้วมันก็ เงินคนชราเนี่ยไปหวังกับมันก็บ่ใจได้ ก็พอหันกะ เปิ่นเปิงป้นแหนสุกป้นแหนส่งเปิ้นเขียนมา
อืม
อันนั้นหมาเขามาปล่อยให้ตุลุง ก้ายแต่นะอยู่วัดอยู่ว่า หมาอย่าเอามาปล่อย
อืม
ควายอย่าเออควาย
โอ้ยปะจี้ไปปวด
หันไปไกลๆ
เออ
ตุลุง
นี่แม่เจ้า
หมูเนี่ยนักแกเนี่ยน้องแนทนี่นะ อันเนี้ยขาวหมาขาว
อืม
เอามาปล่อย วัดเนี่ยถามว่าเป็นของใคร มันไม่ใช่ของตุลุงหรอ
ของไผ่อ่ะ
ก็ของโยมทั้งนั้นน่ะ เวลาครัววัดหายเนี่ยจะยับตุลุง
อืม
ไอ้อย่างหายก็โตดตุ แล้วสู่เขาลองมาเฝ้ากะ แม่นก็
แม่น
นะก็ว่าแม่นก็สู่เขาก็ยังมาเดือดอันนี้ชื่อน้องถุงเงินก็มาจากสายปัญญาเรคคอร์ดก่อนเนี่ย
เงิน นะ
อ๋อฉากอื่นมาได้ออกออกจากเนี้ย
อ่า
เปิ้ลถึงบอกว่าเงินคนชราอุ้ยตาอุ้ยติบพับตายิบยิบซี่บ่ม่วนใจ
อืม
อีจานมาห้องเอิ้นขายแคบไข่ จะยะจะได้เงินซ้ำหมดเสียง
นั่นว่ะ
เจ็ด พอเจ็ดบาทตะวาเอาไปซื้อเมี่ยงมันบอกปอเปียงจะซื้อ หมู่ขายน้ำหนังก็มานั่งตื้อจะฮื้อกูช่วยซื้อมัน เงินเคยได้นั้นเหมือนรับฝันหัน เงินเคยได้นั้นมันเหมือนรับฝันหัน ขนาดท่านกันเข้าทุกวันสู่ยังมาใช้ยอดมันนี่
งา
ไอ้สี่ไอ้ปันพิการบ่ได้
น้อยใจเนาะ
น้อยใจก็อ้อ
น้อยใจแตะเนาะ
พอเตอะเงินเคยได้นั้นเหมือนรับฝันหันไอ้สี่ไอ้ปันพิการบ่ได้
เจ้า
มันว่าอย่างได้แถมกูลืม
เออ
เปิดเดี๋ยวบอกบูเขานั้นหนอมันมานั่งให้อย่างเอ็นดูตีเตเหลาอย่าง เจ็ดร้อยต่อเดือน มันบอกมีใจไอ้อย่างนั้นก็ว่าไปแล้วก็เดี๋ยวก็ไปเช่าหาคนเดียวเด้อของอย่างเอ อ่ะฮับปอน
น่ะเอาปอนเนาะจ้ะ
<coughs> เอ อ
โอ้เข้าใจกับตุ๊ลุง
ว่าใหญ่
อย่างใดน่ะ
สับปีผักจีผักกาดกับหลับเปิงดีดอกจันดีปีเปิงกับแกงอ่อม ตึงตึง
เอออ่ะ
<laughs> เนี่ยม่วนใจก็อ๋ออยู่อีก
อันนี้กำปอนกับเจ้า
คือ
ปนลูกเฮ้ย
เนี่ยสมมติว่า สมมติอันนี้เป็นลูกอ่ะอันนี้เป็นแม่ลองฮ้องแม่แม่ยะ
แม่แม่
อืม แม่แม่
ก็แล้วมึงเป็นแม่มึงจะมาตอบมันก่อน
เจ้า
เอออ่านกะหน้าหานก่อนละอ่อนบะเดียวเฮ้ยคนเท่าได้สอนคนเท่าบะเดียวเฮ้ยละอ่อนได้สอน ของใหม่เขาก็ต้องเอาของเก่าเขาก็บละถ้าเปลี่ยนของเก่าแล้วเขาเอามาคัดสีไว้เป็นของดีสืบลูกสืบเต้านอกขาวเนาะ
งามก่อนบ่
ขาว เอองาม <laughs> โอ้กูถึงแค่ชี้กูวันเดียวเนี่ยอีเฮ้ย
ตุลุงเจ้าตุลุงตุลุงค่ะ
นะ จ๋า
ปั่นปอนแล้วล่ะ
เออเออจ๋าวะ
ปั่นปอนแล้วล่ะกะ
วะ ยังบอกแค่แล้วเตี้ยนั่นมาไปเขียนกิ้วอย่างยายกิ้วประโจนกันประบตัดกันงานนักเนาะ
นึกว่า
อันนี้ก็งานห้องเพลงนัก ห้องจุดประเมยผ้าแพงนี่นะ อ่ะแล้วอันนั้นเพลงอันนั้นดังเนาะว่าเดียวเนาะ ไอ้อย่างก็ที่พระเอกตุ้ยตุ้ยหัวล้านล้านน่ะ
ฮะ เพลงคนเจ้าชู้เจ้า
เพลงม่วนก่อน
เจ้า
ม่วนยังเมื่อกี้ฟังไว้คนเดียวเอามาให้เพื่อนฟังอย่างเอง
มานะตุลุงนะถึงจังวะนะตุลุง
นะคนเฮากึดเอากะคนเฮาจะไปเครียดเครียดนัดก็ไม่ได้โยม ถ้าโยมเครียดอ่ะแต่ว่าวันซืนไผ่ถูกหวยพ่องบอกมา
โอ้
สว่านไปอะเจ้า
เก้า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 เจ็ดอย่าง
อ่ะดก
<laughs> นะเอาอู้แต่เป็นแต่อู้เล่นเป็นเล่นคืออยู่ตามมีเสาะกินตามเหาะอยู่เจาะเหมาะเสาะหากันนะเปิ้นถึงว่าไป นักเอาเบาสู้ของใหม่เขาก็เอาของเก่าเขาก็บัลละถ้าเป็นของเก่าแล้วเอามาคัดสีคือเป็นของดีสืบลูกสืบเต้า ละเอกละอ่อนเวลาคนเฒ่าสอนอย่างก็คือฟังตัว บางคนเฒ่านี่นะมู่สู่เขาเจี้ยก็ว่าเฮียนหนังสือจันปสี่กำเตี้ยก็ประจบอันนี้จบจันอย่าง
ปสี่นะตุลุงคนบักเก่าเหรอ
นะปสี่ แต่เนี่ยมุกดาน่ะมีปัญญาซื้อที่สวนที่นาเป็นปั้นเป็นปั้น นะเวลาพ่อแม่สร้างสอนอย่างหัวโบราณต้องสอนนะอันนี้จบปริญญาอันนี้จบปริญญา ตุลุงก็แค่ถามสักกำไอ้มูที่จบปริญญาที่มันว่าลวกลวกลวกอ่ะเมื่อเขามีปัญญาซื้อที่ดินสักแว่นคือป่อคือแม่มึงอยู่ก่อน
อืม
แม่นก่อน นะ
แม่นเจ้า
แล้วอย่างมึงอ่ะ จะซื้อที่ดินถวายวัดก่อน
ฮะ
จะซื้อที่ดินถวายวัดก่อน
ถ้าก็กึดนะเจ้า
กัน
กึดอยู่นะ ถ้ามัน มีนักก็จะถวาย
เออแต่ถ้ายังหัวใจนี่มันต้องมาถวายเนอะเขาถวายมาเมินละ ดังแต่นะ ลูก
หัวใจถวายวัดอ่ะ
เออมันห้องอย่างไรก็
หลวงพ่อ เจ้าขา
เออก็เดี๋ยวก็โดนขาหลวงพ่อหรอกมึงอ่ะเออ มาเลยที่เข้ามา
ไป
ถอยมาฮะแถวหมอ
ใหม่มา
ใครตั้งได้มาเจ้า
อ๋อ
โอ้โห
เออ
มานั่นละหันนั่นอย่าง
อ๋อ
นะโมสังโฆ
ใดน่ะเออโอ้ย
เอา เอาอาวุธต่ออาวุธเพิ่งมันอ่อน
ตุลุง อ๋ออ๋อตุลุงเอ๋ยตุลุง
ไม่
เจริญพรตุลุง
จะบันเนี่ย ไอ้ตลกคิงมากึดอย่างแกเปิ้ลเล่นไปละ
ฮะ
อ่านมัสการ
อ๋อ
เนอะเอ้ยเฮ้ยเจริญพรกูเพ
เอ้ย <laughs> ใจยังอะ <laughs> วันนี้ผ่านมา ก็เลยสงสัย
อ่า ยังอย่าง
ว่าตุลุงนี่อยู่วัดเมินแล้วกะครับ
ก็นักแก่นะ
อ๋อหลายสิบปีเนาะครับ
ประมาณ เก้าสิบ
เก้าสิบ
อืม
ประเดี๋ยวนี้ตุลุงอายุเท่าใดครับ
เก้าสิบ เดี๋ยวนี้อายุห้าสิบปลาย
นั่นไปอยู่เก้าสิบห้าอย่างอันน่ะตุลุง
หาป่อคืออย่างเก้าสิบกว่าเดือน จะไปพ่อมันโยมน้องพ่อนี่
โอ้อันนี้น้องแนทกะ
ฮะ
น้องแนทกะ
น้องแนท
โอ้ได้ยินชื่อเสียงจัดเบอร์แล้วน้องแนท
เฮ้ย
โอ้นะโม <laughs> ใจเย็นๆ
ไอ้ก้น หันก็ผิดศีลแล้วฮะ
ไม่ผิดจะได้
ข้อสาม
ข้อสาม
มุสา
มุสา
เออกาเม
ตุเจ้าหาห้า
ตูจวางบลา
ลืมเห็นละ
นะต่อหน้าโต๊ะหน้าพระพ่อโคนเฮานะ ถือศีลเอาแค่ศีลห้าก็พอ
อืม
อ๋อถ้าโต๊ะจะฮือเต็ด โต๊ะจะเต็ดศีลห้าฮือฟัง
โต๊ะ
เออ
โต๊ะอยู่วัดเมินแล้วเนาะ
อ่า
อยู่เมินแล้วโต๊ะได้เงินเดือนเท่าไหร่
เงินเดือน
อืม
คิดไปว่าไปเลยเด้อตู้ไปมีเงินดงเงินเดือนอย่างที่หันไหนหัน
โต๊ะบ่มีเงินเดือน
เออ
อยู่วัดนี่บ่มีเงินเดือน
เออ
แล้วยังบ่ฉีกออกเหียง
เออแน่นอนนะโลดสีเกิดแล้วเขาโยมเนี่ยเอ้ยไอ้ก้อน
เจ้ย ไพ่วะ
กูก็โคนล่ะที่จางน่ะไม้ดับไปหมดละ
ตึงวันนี้นะผมขอถามตุ๊ลุงกำดึก ว่าผมกินเหล้านี่ ผมกินเนี่ยอย่างอ๋อ
กินเหล้ากินเนี่ยอย่าง
ครับ ครับ
ก็ตุลุงไปหูตุลุงบ่เคยกิน
โอ้บอกหูเอ๊ะ
อืม อืม
บ่เคยกินเหล้ากะ
แม่น
แต่นะ
เออ
อ่าที่ผมกินเหล้านี่เพราะอะไรอย่างหูเนาะ ผมจะบอกฮื้อก็ได้
เออ
ที่ผมกินเหล้านี่เพราะว่าผมเคยเอาหล่อใส่หูดังแล้วมันมาเมา
อืมก็ถูกของคิงอ่าถ้าตุลุงถามคิงเขากอมเนาะ เนี่ยอย่างสู่เขาต้องมาที่วัดนี่
วัด
เออมาที่วัดนี่
เอาล่ะ
เอาล่ะอย่าปอกว่าได้อย่าปอก
อ่า
เอาล่ะ
อย่าปอกว่าได้ตอบแหละ
ก็ต้องหาตุลุงอะกะ
ผิด
อย่า
อ๋อเขาก็มาทำบุญกับตุลุง
บ่ถูก
น้องแนทว่าได้เจ้า
ก็ติ่นห้าวสักกำเลย
อู้แหละ อู้แหละอ่ะ
มาทำบุญนะคะ
มาถูก
อันเพราะไอ้อย่างครับตู้ลง
ยมแนท
เนี่ย
ที่สู่เขามาหาตุลุงนี่
อืม
เพราะตุลุงบอกไปหาสู่เขาสู่เขาเลยต้องมาที่วัดที่ตุลุงเนี่ย
อ่า
แม่น
ตู้ลุงอุ้ยตู้ลุงกวนบ่อ่าอ่า
ไอ้ก้อนไอ้ก้อน
ตุลุงกวนบ่
ไอ้ก้อนสงบนิ่งสงบนิ่งจำไว้คนเฮานะต้องยึดถือในศีลหก
ครับ
ศีลห้า
ครับ
ศีลห้าเนี่ยเนี่ยอย่างนิ้วก้อยเนี่ยมันน้อยเนาะ
ครับ
แต่เปิ้นบอกว่าอันไหนมีกุณอันนั้นมีโทษอันไหนมีประโยชน์อันนั้นมีโทษมหันต์
อืม
เหล้า
อืม
สมมุติว่าวันนี้สู่เขาแปะกัน เออแปะกันเขาผิดศีลข้อเดียวบอบอ เขากินเหล้าสุราข้อห้า
เออ
นั่งกินเหล้าสมมติสู่เขานั่งกินกันนี่เนาะ กินเหล้ากินเข้าไปเข้าไปได้กินบ้านหนุ่มมีนาที่สายปัญญาเรคคอร์ดพุ่นนะเออก็เดี๋ยวอาจารย์สำราญชัยป้อนอะไรอย่างก็จะมาปะหาอย่าอย่า
อ่า
แล้วก็มาปะโอ้กินเหล้าเป็นหมู่เอ๊ะอย่างนี้ต้องมีกับแก้มเนี่ย
แหมธรรมดา
กับแก้มอ๋อ
บาหันส้มนี่น้ำลายมันบ่ปุ๊
แม่น กับแก้มไก่เจ๊นกเลี้ยงหันนักขนาด เนี่ยใหญ่เจ๊นกก็มาอยู่นี่สู่เขาก็ไปลักไก่เปิ้นมา
ไปตามได้ลักหยัง ตัวลุง
หืม
มันต้องไปลัก
เออ
ไก่ยานกอ่ะ
เออ
ห้ากินหมดเลยอ่ะ
พ่อเท่าเนี่ยไปลักไก่เปิ้นมาพอลักไก่เปิ้นมาสู่เขามาฆ่ามาต้ม ลักก็ผิดข้อสองอทินา
เอ๊ะ
ฆ่าก็ผิดข้อหนึ่งป่านาแม่นก็สามข้อแล้วผิดนะ
อืม อืม
อ่าพอต้มกินกันเจ๊นกกับไอ้หนุ่มมีนามาแผวปุ๊บที่สายปัญญาเรคคอร์ดนี่โอ้ไอ้ก้อนแอแม่มุกดายาจอย
แน่
เนี่ยยาใจน้องแนทเนี่ยน้องพระแพงมึงขลอบกันอีก งานนอกเนาะมึงน่ะเนี่ยอย่างกันน่ะโอ้กินเหล้าต้มไก่เอาไก่หน่อยแม่ชูเขาอยู่ว่าใหญ่
อ่าก็สมมุติว่า อันลัก ลักไก่นี่ผิดขี้ลักนี่ผิดอีเนาะ
อ่า
อ่าถ้าผมไปลักไก่เนี่ยนกมาแล้วก็เอามาบุบมาตานให้ตู้เจ้า
เออ
แล้วตู้ลุงกินไป
เออตู้บะกินตู้ถามนี่ก่อนที่จะไปนอกเรื่องนะปูนเนี่ยนกมาปะสู่เขากินเหล้ากับไก่ต้มอ่ะ
อืม
โอ้เอาไก่มาต้มเนาะเอาไก่ที่ไหนมาต้มสู่เขาอย่าว่าใหญ่
ก็บอกชื่อๆค่ะ
ว่าใหญ่
หนุ่มมีนามาเอาฮื้ออีกค่ะ
แค่มึงบอกว่าหนุ่มมีนาเอามาเฮ้ยอ่ะ พูดปดหมดเท็จ พิษศีลข้อสี่ละฮะมุสา แม่นก่อน
หน้าเลยปาก
นะพอกินเข้าไปเข้าไปแหม มุกดา ลูกสาวมุกดานี่เหมาะเนาะ
เหมาะ
แหมข้อสามกาเมไปหมด ผ่านก็วันนี้เอาแต่เองกับปอเนาะ
เดี๋ยว
เดี๋ยว
ตู้กึดอะไรอย่างเนี่ย
ฮะ
อู้กับมุกดาและแกนตาคอขายแน่เพีย
เออบ่ใจมันเนี่ยจำไว้ละอ่อนสู่เขาเวลาไปวัดไปแวจะไปว่าตู้อันนั้นกับสู่เขาไปล่อล่อแมวบ่ฮื้อแน่แม่บ่ยี่เขี้ยวเออเดี๋ยวสู่เขาอยู่กันนี่เด้อ ตุลุงก็บ่ายคอยละ จะขอลาไปจำวัดก่อน โอ้โหลูกเมื่อแต่เจ้า
โอ้ ก็หาบ่ายโมงนี่จะจำวัดละตุ
ตุตื่นเมื่อตีสามละ
ไปไหน
ฮะ
ไปไหน
ไปบิณฑบาตไม่ได้ผัวอีเตยเอารถมาเฮือตุกัน
โอ้โหอันนี้เดี๋ยวตุ อันนี้ราชรถตุฮะ
เออเนี่ยเขามาตานตัวตีนไม้ตานเฮือผีตาย
โอ้โห
หัวมันเป็นอังกฤษ
ตุ ตุระวังดีๆนะ ขี่ระวังดีๆนะ
เนี่ยใหญ่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวถามก่อนทำไมสาวยาคุณน่ะถึงมาเอาผัว
เพราะอย่าง
อ่า ฮะเพราะว่าเวลามันขี่รถไปส่งยาคูน่ะ
โมโห
ไอ้เบาะมันแหงนขึ้นเนี่ยสาวยาคูขี่แล้วยิ้มวันค่ำ
อ๋ออาจจะเปลี่ยนกูได้ขี่อย่างเอี้ยไปอีกเฮ้ย
ไอ้ใจ
โอ้ไหวละ
กูกลัวเปลี่ยนกูเปลี่ยนอย่างสาวยาคูนะมันเล่นกับกะลัดแข้งแล้วฮะ
โอ้ยเนาะ
โอ้โหโหตุลุง
อ่ะโชคดีเด้อตู้เด้อ
เออ
ยินดี
ไอ้คนจน
ไปพวกเรา บ้านไผ่บ้านมันครับ
ป่าลูกป่าลูกสาวแม่ปิ๊กป่า ตุลุงลืมเกิบ ผิด
อืมไผ่หมอ
เออ ฮัลโหล
เจริญพร
เจริญพรปอที่หยังนะ
อุ้ย ก็อาตมาเป็นตุ๊เจ้าบอกฮือว่าเจริญพรจะฮือว่าอย่างใดละฮือ
ละคิงอยู่ไหนบักก้อน
อ้าวกะฮะก็อยู่วัดเนี่ยกะโยม
โอ้ยขี้ไปหาพ่อมันอย่างวัดพ้น
อ๋อก็ฮะเป็นพระบ่ฮือหาอยู่วัดแล้วฮือหาไปอยู่ที่ไหน ฮะ
คิงหนีไปบวชอะคิงยังมาบอกหา
ก็แล้วมึงมึงเป็นแม่อาตมากะ ฮะ อีจัดหมานี่ขี้คันด่าคนนะวันวันศีลวันธรรมฮะมึงเป็นไผมาด่าเนี่ยหัวก็มันผิดมันบาปโอ้ยอีแห่ปะไตแห่ปะไตอีตายรู้โจ้
เดี๋ยว ตายแล้ว มาห้าก้อนนี่มันอย่ามาปากสวงเดี๋ยวก่อนเดี๋ยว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 สมาร์ทเจ้า อันนั้นเบอร์ผัวข้าเจ้าก็
บ่ใช่อันนี้เบอร์อาตมาเบอร์ตุเจ้าอาตมาจะเป็นพระอยู่ที่วัดอยู่
ฮะ
คนเดียวเลี้ยงงัวเขาเอางัวมาให้อาตมามาถ่ายแล้วเขาก็ไปเหียอาตมาเอาน้ำให้งัว
โอ้
มันอย่างมาอีดเกี่ยวหญ้าก็เกี่ยวหญ้าให้งัว
โอ้
โยมเขาเอาหมามาปล่อยนะหม้อโอ้ย
ตายแล้วสมาร์ทท่านข้าเจ้าถ้าจะโทรผิด โอ้ยโทรไปตีท่านพระครูกันเจ้า โอ้สมาร์ทท่าน
เออ
ไหวสาเด้อ ท่านพระครู ตายแล้วกู
หันก็หันก็ บัดตึกผ้าเหลืองนี่อย่าด่าอีห่านี่สกรรมอ่ะคนเฮาก่อนจะโทรไปหาไผ่พ่อเบอร์เหรอกะเบอร์อันนี้เบอร์ไผ่เบอร์ไผ่หยุดใจอารมณ์ต้องใช้ความคิด ความคิด พรเจริญเออ เจริญพร